พี่น้องเมิดสู่ผู้สู่คนเนาะ คลิปนี้พี่น้อง พาพี่น้องมาเบิ่งเขาเจ้า จะมาซอยเขาเจ้าเป่งฮ่องน้ำนา เป่งน้ำนาจะหยอดข้าว ตัวนี้จะบ่แม่น จะบ่เอาเครื่องหยอดหยอด เพิ่นจะเอาเครื่องพ่นเอา พ่นเป็นเม็ดเป็นเม็ด ตอนนี้กำลังจะเฮ็ดร่องน้ำออกจากคันนาก่อน เพราะว่าบ่ให้มีน้ำฮ่วง แล้วก็ให้มันมีแต่ดิน พ่นขึ้นมา คันน้ำฮ่วงแล้วมันจะหว่านแล้วมันจะบ่ขึ้น มันจะตาย จะพากันมาหลายผู้หลายคนพุ้นนี่ ผู้หลายคนมาเฮ็ดควัดฮ่องน้ำ แล้วก็จะค่อยเอาเข้ามาหว่าน เข้ามาพ่นมาหยอด แต่บ่แม่นหยอดคืออันเฮ็ดผ่านมา จะเป็นพ่นเอา นาก็หลายเติบอยู่ก่อน นี่ โอ้ นาฮ่งนี้ฮ่งกว้างฮ่งใหญ่ นานี้บ่เพียงกันปานใด คาดบ่ดีปานใด มา มา พี่เปลี่ยน เอาถุงปุ๋ยดึงเอา เฮ็ดฮ่องน้ำมัน ให้บ่ละเอียดคักคืออันตุกเว้ย
แต่ก่อนควายไถนี่คนไถ โอ้ย ยกติดออกห้องนี่
เฮ็ดคลองน้ำมันพี่น้อง กำลังเฮ็ดคลองน้ำมัน <laughs>
ใหญ่ไหทองคำ
ไหทองคำเด้เนี่ย อันนี้เอาไหทองคำเฮ็ดเอา ดึงเอา พัด <laughs> นานี่กว้างหลายเฮ็ดเลยว่ะ กว้างเฮ็ดกว้างบ่ แม่นหมดเด้อพุ้นนะ แม่นหมดนี่ ปาดโถโถโถ
แม่ แม่มาแล้วนี่มันเป็น น้องเคยมันไปเห็นมื้อซืนน่ะนะ ได้เป็นสามโตแล้วได้โตหนึ่งอ่ะ แล้วบ่ได้สองโตเนาะ แล้วมื้อนี้เรามาเอาลุงคนนี้ไปกับว่าเฮ็ดนั้น
จักโลเนี่ยเขาน่ะ
60
ปาดโธ่ ตอนได้อีวาน อีวานตอนได้บ่น่ะ
เจอกันหน้าบ้าน
จักโมงอีวาน มามื้อนี้
1 โมง
ค่อยมาแว่นให้
เออ 1 โมง 2 โมงวิชาการมาหว่าน
เฮ็ดของ เฮ็ดไว้นี่หาแล้วก็เข้ามาหว่านแม่นบ่
จะเอาโดรนมาเฮ็ดนี่
ฮะ
จะเอาโดรนมาเฮ็ดให้
ติ คักว่ะ
คว้ายานเขาแล้วก็ คว้ายานก็โดน
แฮ่เนี่ย
<laughs> เบิ่งว่ะ เรื่องนี้ เป่งหอยพริกก่อนเนาะ
เป่งได้ไหมน่ะ เป่งได้ เป่งได้เต็ม
มีของห่อซอสมัยอ่ะ
เออ บ่มาบ่หว่านเทื่อติ
หว่านมื้อยามแล้วมันบ่มาดิ
ยังบ่มานะ
ไปหาแม่น้อยมันอยู่บ่ตายเสีย
ฮะ
แม่น้อยตาย
ไปจุดส้วมอยู่ โอ้ นั่นว่ามามื้อนี้บ่ว่าเนาะ เฮ็ดนำกันมื้อนี้เนาะ
อ้าว นาทีก็เสร็จ
หอมหลายผู้หลายคนกัน
มันบอกว่าเขาบ่มานี่
พี่น้อง นาบักหลาย นาก็มาเฮ็ด
เอามาแล้ว
นาบักหลายมื้อนี้เข้ามาหว่านข้าวหว่านกล้า มาหยอดข้าวนา บ่ได้ดำแล้วเดี๋ยวนี้นะ พัฒนามาหยอดเอาแล้ว การสิ้นเปลืองก็น้อยลง เพราะว่าดำเอา ฉันว่าได้จ้างคนหลกกล้าแด่ จ้างคนดำแด่ การสิ้นเปลืองก็หลาย เฮ็ดแนวนี้การสิ้นเปลืองก็ลดลง ลดลงเป็นครึ่ง นาตีนภู คือว่าคลิปนี้คือว่ามาตีนภูใกล้ที่สุดแล้ว โอ้
มันไว้เป็ดไว้ไก่ ไว้งัวไว้ควาย ยังอยู่บ้านมันแคบจังนะบ้านแคบ
เนาะ เจ้าอยู่บ้านใด
บ้านนาหนองหงส์
โอ้ บ่แม่นไฮ่นั่น ไฮ่หัวหน้าอยู่นั่นเนาะ
บ่แม่นไฮ่หัวหน้าข้อยนะ
หุ่นไฮ่หัวหน้าเนาะ
เออ
ไฮ่หนองหงส์ นาหนองหงส์ อยู่หนองหงส์หรือนาหลวก
หนองหงส์ หนองนาหลวก
นาหลวก บ้านนาหลวก หนองเข้ากันกับบ้านหนองหงส์เป็นนาหนองหงส์
เออ
เขาแต่เจ้าแต่ เป็น นาอยู่ซื่อในบ้านนี่ก็คนบ้าน
บ้านนาหลวก อันนี้บ้านนาหลวกเดิมเนาะ พวกเจ้าอยู่เนาะ
บ้านนาหลวก
บ้านแต่กี้แต่ก่อน
โอ้ย ข้อยก็ว่านาหลวกหนองหงส์ ข้อยก็ว่านาหลวกหนองหงส์คือเก่านะ
บ้านน้อย
มันฟัง
บ่อยากมาซามาซุมแล้วเพิ่นละไปร่วมกันซื่อๆ
มันนั้นฟังยาก เฮ็ดหยังอะตุ๊
อันมันต้นมัน
ไปเกือไก่
เป็ดน้อย
ไก่เป็ด
นอนนาประจำอยู่ฮี้
นอนแต่ทุกคนเลย
เออ สบายแท้นอนที่นะ บ้านก็อยู่มอ
ยังบ่แล้ว
เที่ยงก็ปานบ้าน อย่าไปเกือไก่
แม่นแน่ ไปเกือไก่ ชวนหัวอาหารมาจังหน่อย
ไม่ดู ไม่ดูคักแท้ ไม่ดู
เอามันอันห่มหน้าง่อยหน้าหั่นนะลูก เอาดึงง่อยปั๊มออกก่อนบ่ยาว
สาธุพี่น้อง เขาเจ้านอนนาตะแกนแท้เอาวะ นอนประจำอยู่ที่เลย ฮะ เฮ็ดหยัง โอ้ นอน บ่นอนที่ติ นอนบ่ นอน โอ้ นอนจะคักดีเว้ย นาบ่มีน้ำเนาะ บ่ให้มีน้ำเพิ่นเนาะ
นาบ่มีน้ำนะ
เขาเจ้ากินน้ำสร้างพี่น้องเอ้ย เบิ่งดู น้ำสร้างโบราณ น้ำสร้างเก่า กินน้ำอยู่พี้ นอนพี้ กินพี้น้ำนะ กินน้ำสร้างป่า น้ำสร้างป่า กินได้ตินะ ดูใส่ให้ครับว่า ใส่องค์ตรง
ใช้มือใช้คนนี้ก่อน
กินนี่เลยพี่น้องเอ้ย น้ำนะ
กินนี่เลย
กินน้ำแบบโบราณ กินน้ำแบบภูมิปัญญาคนแต่ก่อน เอากินก่อน เย็นดีบ่ เย็นบ่ กินน้ำเบิ่งก่อน
กินเบิ่ง
นี่น้ำนะ นี่ตักน้ำ โอ้ย เอ้า ตัวนี้บ่มี นี่กินน้ำพี่น้อง กินน้ำนี้ น้ำธรรมชาติ คักอยู่ นี่น้ำห้วย น้ำมัน น้ำสร้าง น้ำสร้างรุ่นเก่า ออกธรรมชาติ กินธรรมชาติ บ่ได้ต้ม บ่ได้อันนั้นนะ ไล่ลงไปพุ้น นาพุ้น ไปยังล่ะ ไปบ้าน นอนที่ มานาเขาเนี่ย เอามาเหี่ยว มาหายคลิปลิ้น นี่ก็เฮี้ยงนา เพิ่นก็นอนที่เนี่ย นอนที่ประจำเลย เขตนี้นอนที่ประจำเลย เฮี้ยงนาเพิ่น งัวหึงควาย มีงัวเลี้ยงไปพร้อม เฮี้ยงนาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ เอ้า นอนหลับ กำเฮ็ดหยังล่ะ มาเฮ็ดหยัง
เอาเสือหน้าสวนนั่นนะ
เฮ็ดหมากแตง
หมากแตง
เฮ็ดหมากแตง แห่แตงว่าเนาะ
เฮ็ดหมากแตง
หาปลูกใหม่บ่ได้เก็บเพิ่นนี่
ยังบ่ได้เก็บเทื่อ
โอ้ มีลูกน้อยลูกอ่อนหลายติ มีอูมีอีหลายก็ดอก อุ่นสาอุ่นเสือหลายก็ดอก
มีลูกน้อย เด็กน้อย
พวกเจ้าอยู่บ้านได้ล่ะ
อยู่หัวนา
หัวนา บ่แม่นนาลวก อันนี้
เห็นดีเห็นจังเลยนะ
เป็นใจมีปลา มีปู มีปลาก็เว้ยเนาะ มีอู อันนี้ก็อู อันนี้ก็ขี่ได้
ขี่ได้
ผู้แก่ก็ขี่ได้
แก่ก็ขี่ได้
เด้ ปาดโต เถียงนา คักขนาด ง่อยโฮงนาเย็นจ้อยๆ หึงเฮ็ดนา หึงเฮ็ดสวนบักแตงพร้อมไปนำกันไปเบิดเนาะ
เฮ็ดนาเฮ็ดสวนบักแตง
อันนี้มักแตงมักหัว นี่มักแตง นี่มักหัว มักแตงเนาะ ฮะ มักแตง กำลังเฮ็ดค้างมักแตง โอ้ มุมนี้จะแม่นมาใกล้ภูที่สุด นี่มาใกล้ๆ ภูตีนภูพี้ละ อันนั้นโตไกลเป็นหมากแล้ว บ่เป็นเทื่อติ อ๋อ ปดโตกายังมาหลายก็เรียนละ มันได้จักร้อยเข้านะ
เขาก็ได้หอด 200 200 ปลาย
ปาด แต่ตะกาเจ้าเดียว อันนั้นลองก็แม่นเบิดติ
อันลอง
ฮอดลุ่มหุ่นบ่
ฮอดหุ่นเหรอ เนี่ย เต้าเนี่ย หัวเนี่ย
ปาดโต อันโพนเด้บ่แม่น
อันนั้นก็แม่น อันนั้น หัวโพนมันฝากหัวพุ่นน่ะบ่แม่น
โตหุ่นแม่นติหุ่นน่ะ
เออ โตนั้นแม่น
นะ พวกเจ้าหลายแท้ว่าเนาะ เอาพี่น้อง อันนี้มันแห้งโพดเนาะ จากการเอาคน เครื่องนี้บ่แม่นเอาคนลากพี่น้อง จากการเอาคนลากเอาคนดึง เครื่องนี้จะเป็นเครื่องแบบใหม่ พ่นเอาบัดนี้นะ พ่นเอา เครื่องที่แล้ว คลิปที่แล้วลุงแซมมาเบิ่งแต่แม่นลากเอา ตัวนี้จะแม่นพ่นเอา พ่นนี่คือว่าไวกว่าลาก ก็มาตรฐานเนี่ยก็อี บางคนก็อีมักตัวนี้ บางคนก็มักตัวนั้น คิดว่าตัวนั้นอีมาตรฐานกว่า นี่เพิ่น โอ้ นี่แม่นเฮกตาละล้าน เฮกตาละล้านก็คือว่าเฮกตาหนึ่ง 1,500 1,600 บาทนี่แหละ ตาล้านกีบ เครื่องดึงเครื่องลากก็มันเฮกตา 2 ล้าน แล้วหันได้นะ บ่พอชั่วโมงซ้ำ